แห่งชาติ ซึ่งผ่านสำนักงานสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และบริษัทไบโอฟาร์มาพลัสจำกัดนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ในความร่วมมือดังกล่าว คือเพื่อการวิจัยและพัฒนาด้านกระบวนการผลิตทางชีวภาพ
อีก ซึ่งจะสามารถรองรับความร่วมมือจากภาคเอกชนหรือหน่วยงานของรัฐ เช่น กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ องค์การเภสัชกรรม ซึ่งเป็นผู้ ซึ่งเป็นผู้ที่สนใจพัฒนาวัคซีนนะครับ และยาชีววัตถุ ที่จะเป็นประโยชน์ ตามความต้องการของประเทศนะครับ ในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือครั้งนี้ เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่จะนำไปสู่การสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐนะครับ อันได้แก่มชท สวทช และภาคเอกชน
แล้วก็ยังมีความพยายามที่จะขยาย จากจุลินทรีย์ไปทำ cell culture แต่ว่าอันที่จริง cell culture เนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่ยังถกเถียงกันอยู่ว่าในที่สุดแล้ววัคซีนที่พูดกันถึงเมื่อกี้เนี่ยจะเหมาะสมหรือไม่ที่จะใช้ cell culture แต่ cell culture ก็ผลิตอย่างอื่นได้ โรงงานที่ผมพูดถึงที่ศิลปากรเมื่อกี้นี้เนี่ยใช้ใช้ egg base ผลิตจากไข่ ซึ่งความจริงก็ยังไม่ถึงกับเรียกว่าเป็นอะไรที่ไม่ไม่เหมาะสมที่จะ จะดูแลนักนะครับมันอาจจะยังเหมาะสมที่จะคิดที่เอา facility ที่เหลือเพื่อเตรียมให้แน่ใจว่าถ้าเที่ยวนี้เราหลุดเม็กซิโก ไปได้ มันไปเกิดอะไรอีกอันหนึ่งเรามีความพร้อมมากขึ้นเนี่ยครับอันนี้ก็ ก็น่าสนใจแล้วผมคิดว่า เมื่อวานนี้ผมก็ดักคุยกับสำนักงบประมาณอยู่ยาวเนี่ยนะครับก็ยังคิดว่าถ้าประเทศไม่ได้อยู่ในภาวะเราโชคไม่ดีนะครับประเทศอยู่ในภาวะอย่างนี้ตอนนี้เนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในภาวะอย่างนี้เนี่ยอาจจะ convince ได้ว่าการลงทุนตรงนี้เนี่ยเหมาะสม เพราะว่ามันจะต้นทุนมันจะถูกลงถูกไหมครับมี ซี จี เอ็ม พี plant สาม plant แทนที่จะไปมีตรงนู้น plant หนึ่งตรงนี้ plant หนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเรียนอาจารย์ชัยวุฒิว่าท้าทายเราว่าถ้าเผื่อ facility ทั้งหมดนั้นเนี่ยอยู่ใน อยู่ในลักษณะของการผลิตเพื่อ เพื่อเพื่อไปทาง biologics ไปทางวัคซีนไปทางอะไรอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะสามารถจะ convince ประเทศได้ว่าเป็น hub ที่น่าสนใจแล้วก็ ถ้าการทำงานร่วมกันในวันนี้ประสบความสำเร็จซึ่งเราหวังอย่างยิ่งว่าประสบความสำเร็จเนี่ยก็อาจจะมีภาคเอกชนซึ่งเป็น partner พันธมิตรที่สำคัญที่จะ ช่วยเราผลักดันความสามารถด้านนี้นะครับ ผมมองอย่างนี้นะครับว่า
เราน่าจะ ประสบความสำเร็จได้ นะครับ ก็ผมก็คิดว่าเรามา ส่วนนี้เนี่ยทางด้านไบโอฟาร์มาผมว่าเรามาถูก และผมหวังอย่างยิ่งว่าจะประสบความสำเร็จด้วยความร่วมมือจากทาง ทางมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้านะครับ ธนบุรีนะครับแล้วก็ทางสวทชนะครับแล้วก็ผมก็ ขอ เรียนว่าผมก็ จะพยายามทำให้ประสบความสำเร็จเพราะว่าเราพวกเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าผมหรือดร.ลีหรือคุณสุชาติหรืออาจารย์นฤมลหรือคุณสุธีหรือคุณนกเนี่ยซึ่งเป็น ผู้ก่อตั้งบริษัทไบโอฟาร์มาเราก็ทุ่มเท นะครับ effort ของเรา เวลาของเรา เงินของเรานะครับลงไป แล้วก็หวังที่จะให้งานพวกนี้เกิดขึ้นมาเพื่อ ความสำเร็จทางด้านการศึกษาด้วยทางด้านวิจัยด้วยแล้วก็ทางด้านประเทศชาติของเราด้วย แล้วข้อที่สองผมอยากจะเรียนให้ทราบก็คือว่าผมขอตัวผมเองแล้วก็อาจารย์นฤมลเมื่อเช้าก็ คุยกันว่าผมก็ขอชมเชยแล้วก็ขอภาวนาว่า ทาง สถาบันธนบุรีและสวทชเนี่ย มี vision ที่ไกลมากนะครับผมผมขอยอมผมขอชมเชย
Uh, two, two sides. The one is the Kaimut, and the other is my uh, partner, Kun Felicia. This is a very, very uh, congratulations situation because I'm sure it will be an important clue to make you history. And until now, Thailand should import the biopharmaceutical from outside. But from the now, we are starting stage to produce biopharmaceutical as our own technology. And then we can export the biopharmaceutical to outside. The, the situation is completely changed in the near future. In biopharmaceutical industry is not easy, as you know. It needed the fermentation technology and the purification technology and also validation technology. And that it is not finished. After that, we started another stage. That means the uh, registration and the scale up in the B G M P factory. So in, in, in Kemut, uh, co can cooperate with us to support the B G M P.
ครับ โครงการนี้เนี่ยเราพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับกับทางสวทชเนี่ย เราได้ร่วมกันเห็นว่าในอนาคตเนี่ย ทางยาทางชีวภาพเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสองหน่วยงานสวทชกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีก็ได้ร่วมกันทำโครงการเสนอรัฐบาล นะครับเราก็ได้รับงบประมาณมาก่อสร้างอาคารนะครับแล้วก็ก็ได้ของบประมาณทางด้านอุปกรณ์ ซึ่งกำลังติดตั้งอยู่ ก็จะเป็น เอ่อ เหมือนกับโรงงานเขาเรียกว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า pre-commercial ก็หมายความว่าก่อนที่จะ ผลิตเป็นยาอุตสาหกรรมออกไปจำหน่ายเนี่ย มันจะต้องเป็นลักษณะที่เราทำงานวิจัยในห้องแลบ เสร็จแล้วห้องแลบเนี่ยเราก็มีอยู่นะครับแต่ว่ามันยังใช้ไม่ได้ก็ต้อง ผลิตยาในลักษณะที่ว่า เหมือนกับพร้อมจะขายแต่ยังไม่ใช่เป็นอุตสาหกรรมเพื่อจะมาทำการทดสอบนะครับ เรื่องคนนี่เป็นเรื่องที่จะต้องมีการทดสอบกันมากนะครับแล้วคุณภาพเรื่องมาตรฐานจะต้องได้เรียกว่า ซี จี เอ็ม พี นะครับต้องได้แล้วก็ ห้องห้องโรงงานของเราเนี่ยจะต้องอยู่ในแบบสะอาดอยู่ในคลาสหมื่นอย่างที่ว่าเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนแบบแลบธรรมดาซึ่งจะต้องลงทุนสูงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางทางทางเราเนี่ยก็ได้เห็นความสำคัญว่าประเทศชาติเราจะต้อง พึ่งพา ยาพวกนี้ในอนาคต ถ้าเราไม่ทำเองเนี่ยเราก็ต้องซื้อจากต่างประเทศซึ่งเรามีโอกาสในการแข่งขันสูงเพราะว่ายาพวกนี้เพิ่งทุกประเทศก็เพิ่งเริ่มนะครับต่างประเทศข้างๆเราเนี่ยมาเลเซียก็มีแล้วนะครับ สิงคโปร์หรือทางเกาหลีอะไรเนี่ยเขามีมีแล้วทั้งนั้น ประเทศไทยเราเนี่ยเรายังเราเราคิดแล้วเราก็ยังยังล้าหลังกับเขาเหมือนกันนะครับแต่ก็ดีเพราะฉะนั้น การที่เราทำในระดับภาครัฐทำเนี่ย อุตสาหกรรมจะต้องมาถ่ายทอดเทคโนโลยีอันนี้ไปเพื่อจะไปทำเป็นอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเองเนี่ย พร้อมที่จะพัฒนาเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นในการที่ร่วมมือกันสามฝ่ายคือสวทชกับพระจอมเกล้าธนบุรีก็เป็นหน่วยงานภาครัฐซึ่งมีนักวิชาการมีนักวิจัยมีอะไรเยอะนะครับพร้อมที่จะ พัฒนาทางด้านเทคโนโลยีขึ้นมานะครับในระดับ pre-commercial นะครับแล้วก็ถ้าอุตสาหกรรมได้เข้ามาร่วมกับตรงนี้ นะครับเขาก็จะได้มาช่วยกันพัฒนา แล้วก็จะมีนักวิชาการขณะนี้เนี่ยทางบริษัท ไบโอฟาร์มาเนี่ยเขาก็อย่างเช่นเช่นเขาก็ร่วมกับทางประเทศ เกาหลีนะครับเอานักวิชาการเกาหลีเข้ามาร่วมกับเราพัฒนาเทคโนโลยี สิ่งที่จะต้องทำก็หมายความว่าเรามันจะมียาอะไรบ้างตัวยาอะไรบ้างที่เราควรจะพัฒนา แล้วจะเป็นสิ่งที่จำเป็น